请脱鞋放在下面的架子上。
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมวัดสีน้ำเงินครับ ที่เชียงรายนะครับ วัดนี้สวยไม่แพ้กับเอ่อวัดหลวงคุณเลยครับ ดูด้านหลังผมเลยครับ อลังการยิ่งใหญ่มากครับ
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง
ครับผม
신발을 벗고 아래 선반에 놓아주세요.请脱鞋
ครับมีน้ำตกด้วยนะครับ
放在下面的架子上。
Sila tanggalkan kasut anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo.
อันนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับ ทางเข้าหน้าวัดเลยครับ ใครที่มาเชียงรายนี่ก็อย่าลืมมาแวะมาชมกันได้นะครับ
Regal stellen.
นี่ก็เป็นบริเวณ หน้าวัดนะครับ
Please take off your shoes and put them on the shelf below.
นักท่องเที่ยวเยอะมาก ที่นี่
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้บนชั้นวางด้านล่าง
อากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะครับ
신발을 벗고 아 래 선 반에 놓 아주세요.请脱鞋放在下面的架子上。
เดี๋ยว จะพาเข้าไปข้างในนะครับ
Sila tanggalkan kasut Anda dan letakkan di rak bawah. Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo.
ถ่ายรอบๆก่อน รอบๆก่อน
Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous.
นี่ครับ
Bitte Schuhe ausziehen.
อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างวัดครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ วันนี้ส่วนน้อยจะเป็นฝรั่งกับจีนนะครับที่มาเที่ยวครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังวัดนะครับ ยอดครับ นี่เป็นด้านหลังวัดนะครับ ก็ขึ้นไปชมบรรยากาศ ครับ ตรงนี้ครับ สวยจริงๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ ทางเข้าครับ อ่าขึ้นบนเลยขึ้นบน ว้าว ว้าว สวยจริงๆเลยนะ อืม
นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ มีต้นไม้เย็นนะครับ ใครที่มาเที่ยวแล้วก็มานั่งพักกันได้นะครับ มีแบบคูน้ำด้วยครับ นักท่องเที่ยวครับ
มามาถ่ายรูปนี่นะ
นี่จะเป็นภาพจากมุมสูงนะครับ อันนี้ผมอยู่ข้างบนถ่ายลงมาครับ
ฮะ
ให้ได้เห็นอ่าที่กว้างๆครับ
ทำไมอะ
นี่ก็
ซื้อไอติมกินครับ
เป็นร้านค้านะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ มีทั้งไอติมนะครับ
อุ้ย
มีขายน้ำปงน้ำปั่นน้ำมะพร้าวยังมีครบทุกอย่างนะครับ ด้านข้างครับ
มีโกโกวาด้วยแน่
นี่ครับ ครบสุดเลย
เอาไอติมไหมเอาไอติมไหม
กินกันนั่น
เอาอันนี้อันหนึ่งครับ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวมาเนอะ
ฮะ
แม่นนัดเลยเลยเนาะ
เกต้าหิวอ่ะ
อืมก็กินอยู่
อันนี้ของใครของเด็กหรือเปล่า
ของเด็กครับ
ของเด็กใส่อันนี้ไหม
เด็กครับใส่ไหมใส่ใส่ใส่สีนี่สีลุงไหม
เม็ดเม็ดไหม เอาไหมสีรุ้งนี่เอาไหม
ใส่ไหมใส่เหรอ
ใส่ครับ ถ้าไม่บอกไม่ได้นะลูกนะ ต้องบอกนะลูกนะ
อืม ขอบคุณครับก่อน
อ่า ครับ
ว้าว
อันนี้ใส่ข้าวไหมคะ
ใส่ครับ